แล้วหยุดอัดตรงไหน อ๋อเจอแล้วเจอแล้วต้องหดเจอด้วย อ๋อเอาละสวัสดีตัวฉันอีก คนที่กำลัง ดูอยู่ โอ้กล้องมันสั่นจังเลยนี่คือโต๊ะของนายในปัจจุบันนี้ รกดีนะ หัดจัดซะบ้าง ใช่ ฉันนี่แหละไม่ใช่นาย ดูสิ มันมีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่าเดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง แล้ว ตราเป็นไงล่ะ ไม่สว่างขึ้นเลยหรือเปล่า นี่ขอนำเสนอนำเสนอนี่คือ ยนต์กันดั้มที่ชื่อว่า อะไร อะไรไม่รู้ที่เป็นของเถื่อนเพราะว่า มันถูกดี ใช่เออไม่นะแป๊บนึง โอเคฉันกลับมาแล้วมาดูกันต่อ อันนี้คือการ์ดแคมปัสที่ ได้สามขวดเยอะก็เลยมาวางทิ้งไว้ แล้วมีกาวแล้วมีเครื่องใช้เครื่องมือสารพัดและปากกาที่หมดแล้วส่วนนี้ดินสอใช่ปากกาที่เหลือหมดแล้วแล้วก็ดินสอสองแท่ง มันน่าจะเป็นอะไรที่มันเป็นขยะมากกว่าแล้วก็สมุดที่ จะใช้ติวแต่ไม่ได้ติวนายเป็นไงมั่งฉลาดขึ้นหรือยังหลังจากติวไปแล้วแหมหลังจากที่ยังไม่ได้ติว โอเคดูกันนี่คือกล่องนมที่ใช้วาง โทรศัพท์มือถือเวลาดูเอ่อหยิบโทรศัพท์มือถือสาธิตหนึ่งอันนี่คือนี่วางโชว์ดี ตกไปแล้วนี่คือโทรศัพท์มือถือของนาย ดูสิมัน ยับเยินดีนะ โอเค วางวางก็ไม่เหลือชิ้นดีเลย นี่คือกรรไกรไม่รู้พูดทำไม ที่มันดูกันนี่อ๋อเชื่อเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ใช่เพราะคลิปนี้จะไม่ตัด ปกติไม่ตัดอยู่แล้วแต่คลิปแบบนี้ปกติจะตัดแต่ก็ขี้เกียจตัดโอเคไม่ตัดแล้วกัน และดูนะครับนี่คือปากกาที่ใช้ในการวาดรูปแรก อันนี้คือสวิส สวิตที่มีชื่อว่า เอ่อสว่าน ใช่มันคือสว่านของ My Little Foxy โอเคเป็นไงล่ะ นี่คือการไฟบรรยากาศ มันคือ รูสีที่เอาไว้ใช้ในเป็นแบบวาดรูปและมีเยอะแยะเลย ใช่ผู้หญิงทั้งนั้นเป็นผู้ชายหรอกนี่คือหน้ากากที่ฉันทำขึ้นมาใช่ในคลิปนั้นในคลิปที่เล่าเรื่องที่พูดพูดไม่รู้เรื่องใช่ ต่อไปนะฮะเราจะทำคลิปสอนคนพูดรู้เรื่องให้คนพูดไม่รู้เรื่องโอเคตอนนี้ก็น่าจะไม่รู้เรื่องอยู่แล้วไม่มีใครเข้าใจ โอเคนี่คือกล่องใส่การ์ดวันการ์ดและคือรูปว้าวใช่มันติดมันมันมันนะ มันติดอย่างเงี้ย เนี่ยมัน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 เป็นอย่างเงี้ยแก้ไม่เป็น มันก็วางไว้เงียบกัน วางไว้ โอเคปิดเออมันเปิดแล้วเปิดอะชื่อ ใส่วิสีวิและนี่ก็คือ สวิตของมาริโอฟุซี่และ มันคือไอคอนของ Monster Ghost ใช่แล้วนี่แวนการ์ดอันเป็น deck ที่ใช้เล่น อันนี้ deck เกนเจอร์และ เมกาโคโลนีสักพักเราจะซื้อเนโอเนต้ามา เราเป็น deck แขนสีเหลืองอ่าฮะแล้วนี่คือพระเจ้านี่คือความฝันของผมในอนาคตผมจะต้องเป็นพระเจ้าให้ได้เลยมันมันทดน้ำปะน่าจะปะฮ่าแล้วมาดูกันซิว่านี่คืออะไร จึ๊บนี่คือ นั่งผีเสื้อสมุทรและนี่คือพระอภัยมณีที่กำลังจะวาดใส่ในนี้ ไม่ใช่ในนี้ โอเคไม่ใช่ในนี้ผมจะวาดส่งงานฟิวทำไมฟิวนี่ ยังไม่เสร็จอยู่ดีอะ ขี้เกียจทำ ไม่ใช่ขี้เกียจทำไม่มีเวลาทำใช่แล้วไม่มีเวลาทำพ่อไป นี่คือแบบล่างที่ผมว่างไว้อ๋อแล้วนี่คือกระดาษที่จะเอาไปว่าร่างต่อใช่ต้องไปโรงเรียน อ่าแล้วนี่คืองานมากมายพูดของแล้วนี่คือภาษา อะไรสักอย่างไม่รู้ที่มันมีอยู่ในการ์ตูนก็เลยมาทำตามแต่ก็จำไม่ได้ขี้เกียจจำภาษาอังกฤษยังไม่รอดเลย ต้องจำภาษาอังกฤษเพื่อต้องจำภาษาอังกฤษเพื่อไปเรียนภาษาเนี้ย คือ ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเพื่อจะได้มาใช้กับภาษานี้ ดู ปกติไม่เคยตั้งใจเรียนกับภาษาอังกฤษเลย โอเคเราต้องกดตรงนี้ เดี๋ยวมันหลุดไปหน้าจอนั้นต่อใช่ เราตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเพื่อเรียนภาษานี้คิดดูเถอะ แถม ภาษาญี่ปุ่นยัง ท่อง ไม่ครบเลย เอ็น สี่ เอ็น ห้า ซื้อ เอ็น สี่ มาแล้ว เอ็น ห้า ยังท่องไม่หมดเลย อ๋อแล้วนี่คือกล่องใส่การ์ดที่อยู่ข้างล่างนะฮะแล้วข้างบนก็คือก็คือ อะไรสักอย่างที่มันกลายมาเป็นตัวนี้แล้วชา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 เป็นการรีวิวตัวที่ห่วยมากเลยเป็นไงล่ะนายคงได้เห็นความทรงจำ ร้องไห้ไหมร้องไห้ไหมความทรงจำอันเก่าแก่สำหรับนาย คือคือจะเปิดโคมไฟทำไมเราเพิ่งมาได้เปิดโคมไฟทำไมทำไมไม่เปิดไฟตั้งแต่แรกแป๊บนึง โอเคกลับแล้วเปิดไฟมาเรียบร้อยแล้วโอเคปิดโคมไฟได้โอเค สว่างขึ้นเยอะเลยแสงแดดยามเช้าส่องประกายทอแสงโอเค เรามาเริ่มต่อและนี่คือ ลิ้นชักของนายทาดาลิ้นชักตรงนี้มันพังไปแล้วเรียบร้อยมีกันดั้มเอ่อ Master Grade อีกหนึ่งตัวแต่มันเป็นของเถื่อนแล้วก็ถือว่าดี Master Grade ซื้อมาปกติครั้งแรกเป็นของบันไดหนึ่งพันบาทแต่ของเถื่อนห้าร้อยบาทเอ่อของเถื่อนแข็งแรงกว่า ของบันได มันจะล้มแหลไม่ล้มแหลแล้วมันทำไม นี่คือสีที่ตั้งใจจะพบนก แต่ก็ ล้มเลิกไปใช่นี่แหละผมเป็นคนง่ายไม่เคยทำอะไรสำเร็จอ๋อนี่คืออะไรนี่คือภาพหลักเคสโทรศัพท์อีกหนึ่งอันแต่ไม่ได้ใช้ใช้กัน เดี๋ยวจะให้ดูว่าใช้ไหนแบบนะ อันนั้นเก็บไว้ก่อนนี่คือภาพที่ ไม่ต้องดูก็ได้นะ ใช่แล้วก็ เอ่อ เคสโทรศัพท์เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันไม่ต้องดูแล้วกันนะเฮ้ยอาจจะดูเฮ้ยแป๊บนึงไม่ต้องทันนะทันแป๊บนึงถอดโทรศัพท์คนมาเขากำลังมาอ้าช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ย จิ๊บจิ๊บถอดมาแล้วผมถอดมาแล้วจิ๊บนี่ โอเค หน้ามันไปอะ โอเคแล้วฉันก็กลับมาหน้านี้อีกครั้งหนึ่งโอเคบ๊ายบายไปแล้วนี่คือการรีวิวโต๊ะของฉันฉันนั้นฉันเนี่ยนะนายดูอยู่สินะใช่ นายคง คิดอยู่ในใจว่าฉันกำลังตอนฉันตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่และนายพูดอะไร ขอให้ฉันในอนาคต เฮ้ยนายเป็นไงมั่งฉันขอให้นายพูดรู้เรื่องมากกว่านี้และมีเพื่อนคบนะใช่แต่ตอนนี้จะมีเพื่อนคบก็เถอะ รู้สึกเหมือนโดนเพื่อนรังเกียจไงไม่รู้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้ากับบันทึกความทรงจำเกม แต่ก็ไม่ได้ทำเกมแล้วเพราะขี้เกียจเล่นใช่ปกติอ่านหนังสือ